มาจ้าทุกคนวันนี้เราก็จะพามาร้อยหินคาร์เนเลียนเจียกันนะคะ ร้อยเข้ากับมังกรทองนะคะ ใส่เป็นจี้มังกรทองเข้าไปนะคะ ทุกคนที่ชอบงานหินประมาณนี้นะคะ สามารถดูตามแบบได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเตรียมเอ็นยืดก่อนนะคะ ตัวที่แม่ค้าใช้จะเป็นเอ็นยืดแบนนะคะ เราสามารถทบเป็น4เส้นได้เลยนะคะ เหมือนในคลิปที่แม่ค้าทำเนาะ ทบเป็น4เส้นเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เรียงหินของเรากับบอร์ดไม้นะคะ เราสามารถเรียงหินของเราลงในบอร์ดไม้ก่อนเพื่อที่จะดูว่าเราจัดทรงแบบนี้มันเข้ากันไหมแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะใส่ตัวแต่งเพชรเพิ่มเติมได้นะคะ เหมือนที่แม่ค้าใส่ตัวนี้แม่ค้าก็ใส่เป็นเพชรสีขาวนะคะ ตัวขั้นนะคะ ใส่เพิ่มไปเพื่อให้มันดูมีอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบที่มันมีเยอะเกิน เราก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบงานหินล้วนๆนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้แม่ค้าใส่เป็นตัวขั้นกับตัวมังกรทองนะคะ เพื่อให้ดูว่าเวลาเราใส่พวกนี้เข้าไปมันก็ทำให้สร้อยแขนของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ ดูสวยขึ้นนะคะ ถ้าคนไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าใครมีหินนะคะ สามารถร้อยตามที่แบบแม่ค้าได้เลยนะคะ แบบจี้แต่งต่างๆนะคะ ทางร้านเรามีขายนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ พวกปี่เซียะพวกนี้นะคะ ทางร้านเรามีขายเนาะ ถ้าสมมติว่าลูกค้ามีหินนะคะ แต่ยังไม่มีตัวแต่งตัวขั้นพวกนี้นะคะ สามารถสอบถามมาที่ร้านเราได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ตรงตลาดวัดโลรสนะคะ ซอยตรอกเหล่าโจ้นะคะ เราเปิดทุกวัน เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ปิด1วันนะคะ ลูกค้า ถ้าใครที่สนใจงานหินมงคลต่างๆนะคะ ร้านเรามีแบบให้เลือกเยอะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แม่ค้าก็จะร้อยให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถร้อยได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องตามแบบแม่ค้าก็ได้ แต่ตัวนี้เราจะสอนร้อยเข้ากับมังกรทองนะคะ สอนมัดเอ็นด้วยนะคะ มัดยังไงให้เอ็นยืดของเราแข็งแรงนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทบนะคะ เอ็นยืดแบนเนาะจะแข็งแรงนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ได้ทั้งเอ็นยืดแบนและเอ็นยืดกลมนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะอยากใช้แบบไหนเนาะแต่ว่าถ้าให้แม่ค้าแนะนำตัวเอ็นยืดแบนนะคะ ก็จะ เข้ากับหินมากกว่านะคะ แล้วก็จะแข็งแรงกว่า ตัวเอ็นยืดกลมนะคะ ตัวในคลิปนี้แม่ค้าใช้เป็นเอ็นยืดแบนสีขาวนะคะ เอ็นยืดของเรามีหลายสีนะคะ เราสามารถเลือกสีที่เข้ากับหินก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้คือแม่ค้าเลือกใช้เป็นสีขาวนะคะ พอเราได้ ร้อยเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาตัวจบทั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ มาสอดเข้าด้วยกันนะคะ วิธีมัดให้แน่นหนานะคะ ใครที่ยังมัดไม่เป็นนะคะ สามารถดูตามคลิปแม่ค้าได้เลยนะคะ พอเราเอาสองด้านมาทบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลูกปัดให้มาทับกับปมที่เราเลื่อนไว้เพื่อให้มันแน่นนะคะ ค่อยๆทำนะคะ การงาน DIY ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ใหม่ๆเราก็จะไม่ค่อยถนัด แต่ว่าพอเราทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชิน แล้วก็เดี๋ยวก็จะ เริ่มคล่องขึ้นนะคะ ใหม่ๆมันก็จะไม่ค่อยคล่องเนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำเองนะคะ สามารถย้อนมาดูคลิปแม่ค้าได้นะคะ เวลาเรามัดปมแบบนี้นะคะ เราก็สามารถมัดสัก3รอบนะคะ ลูกค้า เรามัดสัก3รอบเพื่อให้ มันแข็งแรงเนาะ เวลาเรา เลื่อนแล้วมันจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าก็จะมัดสัก3รอบ แล้วก็เราก็ตัด เวลาเราตัดปมนะคะ ลูกค้าก็อย่าเหลือสั้นเกินไปเนาะ ให้พอดีพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเหลือสั้นเกินไปมันก็อาจจะหลุดได้นะคะ เวลาเสร็จเราก็ตัดแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เลื่อนปมของเรานะคะ เลื่อนปมผ่านลูกปัดนะคะ แล้วก็ให้มาอยู่ตรงกลางลูกปัดแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บความเรียบร้อยอีกทีเนาะ นี่จากนั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หินคาเนเลียนเจียนะคะ ตัวนี้ไซส์ 12 มิลนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ งานของเราสำเร็จแล้ว